ค่ะมื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนานะคะงวดที่ผ่านมานี่โค้งสุดท้ายกับคลิปแรกมันบ่คือกันนะคะคลิปแรกนี่บ่เข้าเข้าโค้งสุดท้ายฟันมาสามคู่นะคะ เน้นให้หกห้ากับเจ็ดสี่นะคะ เอ่อเว้าผิดนะคะเน้นให้หกสามนะคะหกสามกับเจ็ดสี่ผลปรากฏว่ามันออกหกสามบนนะคะ เน้นล่างกันบนนนทิยาจะเขียนกำกับตลอดนะคะ เน้นล่างกันบน มันออก บนนะคะบ่ได้ออกล่างนะคะสำหรับงวดนี้พระอาจารย์ปล่อยมาแล้วนะคะ ปล่อยมาแล้วเน้นให้มั่นใจนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
โทษสวนกันอยู่นี่ล่ะ
โทษโทษสวนทางกันค่ะ
อาเจริญพร
เอ่อ
อาเป็นจะได้ฮ้อนบ่
ฮ้อนค่ะพระอาจารย์ แนวทางของพระอาจารย์
โอ้ยฮ้อน
เขาหกสาม เน้นล่างแต่วันไปออกบนก็มี เอฟ ซี โชคดีบ่หลายท่าน ตามที่ไล่ซื้อนนทิยาส่งเขาไล่ให้พระอาจารย์อ่านเบิ่งแต่ว่านนทิยาขออนุญาตบ่อ่านเด้อค่ะ
เออ
มันหลายคน
เออ
สิบกว่าเกือบยี่สิบคนก็เป็นเงิน
เออ
สามพันเก้าบางคนเพิ่นก็โอนเข้าบัญชีพระอาจารย์โดยตรงก็
เออ เออ
อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะพระอาจารย์
อาขอให้ อายุวันโนสุขังพลังขอให้โชคโชคมันมันขอให้รวยขอให้รวย
สาธุ
สุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุ
งวดนี้ก็ขอให้ถูกอีก
งวดนี้ได้ยินว่าจัดเลยอัดหนักๆบ่ค่ะพระอาจารย์มั่นใจแม่นบ่
แมน แต่ว่า จะเอาเอาไปเอาโค้งสุดท้ายบ่ตัวเดียว
เอฟ ซี ว่าไอ
ตอนนี้เอาไปสิ
ค่ะ แม่นค่ะต่องวดกับปล่อยสี่คู่ค่อนโค้งสุดท้ายก็จังเหลือจักสองคู่ก็ได้ค่ะ เอฟ ซี ว่าเห็นแต่คลิปแรกคลิปโค้งสุดท้าย คือบ่เห็น เลขเพิ่นเข้าอยู่บ่นนทิยาว่าค่ะบ่เข้าคือสิมีคนโอนเงินให้เพิ่นนนทิยาว่า เรื่องจริงเด้อค่ะปล่อยลงก่อนเลขออกสองมื้อค่ะบ่มีคนถือบ่มีคนโอนเงินให้ดอกหนูก็ว่าจั่งซี้เพิ่นว่าเพิ่นหาคลิปจังไดก็บ่เห็นเป็นไปได้จังไดสิบ่เห็นหนูว่า เพราะว่าคลิปแรกมันบ่มีหกสามเพิ่นว่า มันบ่มีแต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายมันมีน่ะ แต่สิว่าจังไดเนาะก็ลงให้เห็นอยู่
อันก็ลง คันโค้งสุดท้ายก็ลงดูดูเอา เอาจังสิ
<laughs> โอ้ พระอาจารย์มันลงเดี๋ยวหนูหนูหนูสิเอาแบบนี้เดี๋ยวพระอาจารย์ลงคลิปแรกแล้วก็คลิปโค้งสุดท้ายใกล้ๆมือเลขออกเดี๋ยวนนทิยาสิสรุปให้เพิ่นดอกว่าของพระอาจารย์ปริศนามีคลิปใดแน่เพิ่นจังจะเห็น
เออ
เพราะว่าเฮาจะไปลงบ่อยๆบ่ได้เด้อค่ะ
เออเออเออ
เพราะว่ามันก็หลายอาจารย์
เออ เออจังสันก็ได้จังสันก็ได้
หลายอาจารย์หลายสำนักที่เพิ่นให้หนูเป็นสะพานบุญให้ก็บ่แม่นว่าหนูจะมาปั่นเฉพาะพระอาจารย์องค์เดียวนะคะ
อ่า
เพราะทั้งมีทั้งโยมทั้งพระหลายๆองค์ก็อยากให้เอา
จังสันก็ได้
แนวทางมาลงคือกันเพิ่นก็อยากได้ค่าน้ำค่าไฟคือกันหนูก็ต้องลงให้
สรุปเอา
ค่ะ
เอองวดนี้
เอาสรุป
งวดงวดนี้หลักสิบลางเอา ตัวเทียบคู่ขี้ไปเทียบแล้ว เลขยังเป็นคู่ขี้คือเก่า บ่ท่านเป็นขี้ขี้
ค่ะ
ยังเป็นคู่ขี้คือเก่า
ค่ะ
ขันแม่น โตเทียบบ่ผิด เลขกสิอยู่ออกคู่ขี้คือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าหลักสิบ มีสองตัว ท่านผู้ใดบ่มัก ว่าเลขสัญจร เอาไว้ถ้าไปซื้องวดหน้า
ค่ะ
ผู้ใดมักอยู่แล้วก็ อัดไปเลย แต่ว่าหลักสิบมีสองตัว
ค่ะ
มีหกกับแปด หลักสิบล่าง
มีหกกับแปด หลักสิบล่างหกกับแปดพระอาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
แม่น
หรือน้ำหนักเท่ากัน
อ่ามาพอๆกัน
ค่ะ
มาพอๆกันหกกับแปดมาทอกันมับเลย
ค่ะ
บ่หนีกัน คันเอาไปเทียบ อ่าสูตร สามตัว สิมากมากยี่สิบสูตรทอกันมับเลย
ค่ะ
หกกับแปด อาบานี ก็เลยว่า อ่าถ้าเอาไปรุ่น โค้งสุดท้าย อาจจะเป็นคู่เดียว
ค่ะ
อาจจะเป็นคู่เดียวเพราะว่า ตอนนี้ให้เอาไปรุ่นสักคนขันผู้ ขันผู้บ่มักโอ้ยเลขบ่มักดอก บ่งามปัจจุบัน ขันว่าบ่งามก็เอาไว้แต่ซื้องวดหน้า จับคู่ให้ หกห้า หกเจ็ด แปดห้า
หก
แปดเจ็ด สี่คู่คือเก่า
หกห้าหกเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ด
เออขันผู้ใดบ่มัก
ค่ะ
เลขหก ให้ไปเล่นแปด ขันผู้ใดบ่มักแปด ให้เล่นหก มันมีอยู่สองหางคือเก่า
พระอาจารย์เน้น
อาขันโอ้ยบ่มักดอกเลขแปดเล่นหก
เน้น
ขันบ่มักหกให้เล่นแปด
ค่ะ เน้นคู่ใดค่ะพระอาจารย์
เอาเอาเน้นไปเลยบ่เอาเน้นไปเลยก็ได้เน้นหกห้าคู่เดียว เลขออกคู่ขี้ตามสูตรออกคู่เดียว
สรุปว่าแนวทางของพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเก้าหลักสิบล่างมีหกกับแปดจับคู่ให้หกห้าหกเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดเน้นล่างกันบนเน้นเน้นหางเดียวคือหกห้านนทิยาลงถูกว่าค่ะพระอาจารย์
แมนจ้ะแมนจ้ะ
พระอาจารย์เฮ็ดแนวทางแล้วพระอาจารย์ฝันดีอยู่บ่ค่ะ
เออเฮาก็เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดแล้วมื้อนี้บ่บ่ได้พักเลยยามมื้อคืนก็
ความเป็นจริงพระอาจารย์นัดตั้งนัดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะนัดวันที่ยี่สิบเอ็ด
อยากว่างานหยังต้องงานหยัง เออ
คุยกันอยู่กับน้องนุ่นว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จังสิได้โทรไปหาพระอาจารย์มื้อนี้บัดคือแล้วก่อน
อัน มื้อใดก็ได้มื้อใดก็ได้
<laughs> ค่ะ
หาห่างกันจักสองสามมื้อสี่มื้อ หาเที่ยเราเฝ้าหาลอตเตอรี่
ค่ะ ถ้าเป็นโค้ง
แต่ว่าช่วงนี้ก็ออกแล้วเด้ล่ะลอตเตอรี่ก็ได้
ออกแล้วค่ะถ้าโค้งสุดท้ายเนี่ยก็ใกล้ๆมื้อนั้นบ่ค่ะเพราะว่าเดือนนี้มีแค่ยี่สิบแปดวัน
เออเอามือใดก็ได้สะดวกโทรมาโลด
อาจจะประมาณวันที่ ประมาณที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดอนนทิยาจะโทรหาพระอาจารย์อีกรอบนึง เพื่อ เพื่อพระอาจารย์ โค้งสุดท้ายอาจจะมีแค่คู่สองคู่แม่นบ่ค่ะ
อาจสิเหลือคู่เดียว
โอ้ <laughs> ฟันคู่เดียวเลยบ่ค่ะ คนที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายยังมีสามคู่อยู่เนาะ
แม่น อาจสิเหลือคู่เดียวเพราะว่า มันเลขมันไป ตัวหนึ่งไปติดบนหาลงทุน
อ๋อไม่น่าลงทุน
อ่ะสองตัวสองตัวซ้ำติดสองตัว
งวด งวดนี้พระอาจารย์
แต่ว่าเลขพระอาจารย์นี่ มันบ่มีเลขดับไหมก็เลยก็เลยเอาว่ามันเด่นคือกัน ก็เลยเอามาใส่
ค่ะ ค่ะงวดนี้เลขสัญจรนะคะพระอาจารย์
แมนอยู่สัญจร หลักกะ ให้ระมัดระวังเอาย่านเลขสัญจรนี่แหละก็เลยว่าเอามาลงทั้งสี่ตัวซะ
ก็เลยลงสี่โตสี่คู่ไปก่อนแม่นบ่ค่ะ
แมน เอาสี่คู่ไปก่อนเลขสัญจร
ถ้าโค้งสุดท้ายใกล้ๆมื้อก็จั่งจะ ตัดให้เหลือคู่เดียวประมาณวันที่ ประมาณวันที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวนนทิยาจะโทรไป
เหลือคู่เดียวว่าแม่น ว่าแม่นเบิ่งแล้ว เหลือคู่เดียวแต่ว่าให้ให้เบิ่งคักๆก่อน
เป็นเลขคู่เลขคี่คือเก่าแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
อ่าเป็นคู่ขี้คือเก่า
งวดนี้มั่นใจลางคือเก่าแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
คู่ขี้คือเก่า แม่น
งวดที่ผ่านมานี่เอฟ
มั่นใจหลังคือเก่า
ซีเอฟ ซี บางคนก็ซื้อตารางบ่ได้ซื้อบน บางคนเพิ่นก็กันบนนิดหน่อย <laughs> เก็บทองคือกันเลยค่ะ
คือพระอาจารย์ล่ะเจ็บตะท้องอยู่บ่เศร้า
ค่ะ บ่ได้กันเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้กันเลย ยามใดก็ยามนั้น
ค่ะค่ะ
บ่หากะสุยบ่สุยก็เจ็บท้องอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้มั่นใจแม่นบ่คะ
อันมันเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
แม่น
เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรขอให้โชคโชคมันหมานขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้รวยๆทุกผู้ทุกคนจ้ะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ยินแล้วนะคะคำอวยพรของพระอาจารย์ปริศนาขอให้โชคให้มานขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนี้นะคะแนวทางของพระอาจารย์มันก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่ามันเป็นสูตรล่างตามที่นนทิยาทายทำพระอาจารย์มาหลายปีแล้วบางงวดมันก็ขึ้นบน แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมาล่างนะคะแนวทางของเพิ่นก็มีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติสำหรับงวดนี้ ปล่อยตองงวดกับมีซ้ำนี้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะคะ